สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกคลิป วันนี้เป็นวันดี วันศุกร์สุดสัปดาห์ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเดินทาง ไปเที่ยวที่สกลนคร ได้เช็คแล้วว่าเที่ยวบินเดียวกับเชฟยันที่จะเดินทางไปมอบเงินที่ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศ ฝากเชฟยันไว้เพื่อไปร่วมสมทบทุนสร้างพญานาคกับลุงพลและป้าแตนค่ะ ก่อนที่จะไปเดินทางพรุ่งนี้นะคะ ก็อยากจะพาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศ ขณะเครื่องบินขึ้น ตะงานสู่ท้องฟ้าอันเวิ้งว้าง ค่อยๆขึ้นไป ชมวิวไปพลางๆนะคะ พอเมื่อถึงแล้วก็จะนำชมตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลค่ะ บรรยากาศโดยทั่วๆไปตลาดก็ยังมีร้านค้าอยู่มากมาย ระหว่างนี้เราก็ชมท้องฟ้าชมบรรยากาศ สวยๆที่หาชมได้ยากจริงๆนะคะ เราก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะกับเพื่อนๆ เพราะท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมหานครขณะทะยานขึ้น เพื่อจะเดินทางไปที่สกลนคร บรรยากาศด้านล่างเป็นอย่างไร ตรงนี้ก็ขึ้นมาสูงมากแล้วนะคะ แต่ว่าก็คงยังไม่พ้น ประมาณสักปทุมธานีหรือน่าน่าจะแถวแถวปทุมธานีนะคะ ตรงเนี้ยประมาณห้านาที ถ้าขึ้นมาห้านาทีแล้วก็จะเลย ก็จะเบี่ยงขวาไปนิดนึงบินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เส้นทางนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่เข้าใจว่าก็จะผ่านทางลพบุรี แล้วก็ผ่านนครราชสีมาก่อน แล้วก็ตีเข้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือด้านบนนะคะ ก็พามาชมกันเป็นความสวยงามที่หาชมได้ยากก็พยายามจะเก็บภาพมาฝาก เขาก็ไม่ให้เปิดเครื่องมือสื่อสารนะคะ แต่นี่ก็ใช้กล้องค่ะ ไม่ได้เปิดเครื่องมือสื่อสารใช้กล้องถ่าย ก็เลยได้เอามาฝากเพื่อนๆกัน ชมกันเลยค่ะ เอาละขณะนี้มาถึงตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลแล้วนะคะ เรามาชมบรรยากาศโดยรวมเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ร้านค้าทั่วไปก็ส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านผ้าเพราะว่าจะขายดีมาก แล้วก็ร้านอาหาร ร้านของสดนะคะ ของสด มีกล้วย มีผลไม้ต่างๆ เป็นร้านค้าของชาวบ้านนะคะ จะเป็นกับข้าวพื้นเมือง ผลไม้ดูก็รู้นะคะว่าเก็บมาจากหลังบ้านไม่รู้บ้านใครบ้านเราหรือข้างบ้านก็ไม่แน่ใจ แต่เป็นของสวนนะคะ มาขายกันราคาไม่แพง แล้วก็จะมีอันนี้เป็นน่าจะเป็นหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองอันนี้ชาวบ้านก็ไปเก็บมานะคะ แล้วก็มาทำการดองแล้วมาขาย พวกนี้เขาเป็นต้นทุนของเขาคือแรงงานค่ะ แรงงานแล้วก็ตัวบรรจุภัณฑ์ที่เป็นต้นทุน เพราะฉะนั้นเขาถึงได้ขายราคาถูกนะคะ อันนี้เป็นร้านปลาหมึกผ่านมาก็เป็นกล้วยน้ำว้า น้องบูมหมึกย่างไม้ยักษ์ราคาห้าบาท รู้สึกว่าน้องบูมนี่จะไปเจอกันที่แฮปปี้แลนด์บางกะปิด้วยนะคะ ไปร่วมงานเดินแบบกับป้าถอนป้าจำลองด้วยค่ะ ผ้าก็มีสวยงามคือสวยๆน่าจับจ่ายจริงๆนะคะ ลายสวยๆมีเบอร์โทรศัพท์นะคะ แต่ละร้าน ถ้าจะสอบถามจริงๆก็จะถามมาให้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไร แต่ก็น่าจะเป็นอาหารพื้นบ้านของทางนี้ อาหารชาวบ้านทานเลยนะคะ มีเยอะแยะเลย นี่อันนี้ร้านตำแหลก ตำแหลก อ่า ตำให้แหลกเลยค่ะ ไม่แหลกไม่อร่อย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านลุงพลแล้วนะคะ มีการมาพูดมาคุยได้ บรรยากาศทั่วไป อากาศดีค่ะ วิวก็สวย ก็พาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ หาชมได้ยาก แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเข้าไปทักทายกับชาวบ้านร้านค้าที่บ้านกกอกอีกครั้ง แล้วก็จะมาอัปเดตกันนะคะ มาชมกันว่ามีอะไรบ้างพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์มีการเลือกตั้งสอบจ.ก็คงจะคึกคักกัน ชมตลาดกันเลยค่ะ มีหลายอย่างน่าจับจ่ายใช้สอย ชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เครือข่ายของเราทั้งสามช่องเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ